สวัสดีครับวันนี้เรามากินร้านอะไรนะ
โลคอลคาเฟ่
ร้าน Local Cafe ที่สระบุรีเสาไห้นะครับ เนี่ยครับกุ้งถัง มีห้าสคุกเมนูเลยครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อุ้ย รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยครับ อุ้ยรสชาติเหมือนกุ้งถังเลยอ่ะ
กุ้งถัง
รสชาติเหมือนกุ้งถังเลยครับ
กินกุ้งดีไหมคะนั่นข้าวโพด ตกลงจะกินกุ้งหรือกินข้าวโพด
ไม่ต้องห่วงนะครับกินข้าวโพดอย่างเดียวไม่กินฟันตัวเองเข้าไปหรอกครับ